ทองอยุธยามาจากไหน หลักฐานการพบแหล่งทองเพิ่งมีช่วงปลายสมัยอยุธยา แล้วก่อนหน้านั้น ทองอยุธยามาจากไหน อยุธยาทั่วทั้งราชอาณาจักรและตลอด 417 ปีมีหลักฐานแน่ชัดถึงการพบแหล่งทอง ก็ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าบรมโกศพบที่ตำบลบางสะพาน ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่เครื่องทองที่พบจากกรุปรางวัดราชบูรณะและวัดพระราม เป็นสิ่งยืนยันว่าอยุธยามีทองมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นแล้ว คำถามก็คือในเมื่อไม่มีแหล่งทองหรือเหมืองขุดทองของตนเอง อยุธยาไปได้ทองมาจากไหน ทองอยุธยามาจากไหน ความเป็นไปได้จากการประมวลข้อมูลประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ พบว่าอยุธยาได้ทองมาจากภายนอกด้วยวิธีการสามอย่างด้วยกันดังนี้ 1. เป็นส่วยบรรณาการที่ได้รับมาจากหัวเมืองประเทศราช จากบันทึกของโยส เซาเตน จูสชูเทน พ่อค้าฮอลันดาที่เข้ามาในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ถึงสมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้ระบุไว้ว่าในรายการส่วยบรรณาการที่อยุธยาได้จากหัวเมืองขึ้นของตนนั้นมีทองรวมอยู่ในนั้นด้วย อำนาจต่อหัวเมืองแสดงออกผ่านการเป็นผู้ครอบครองทองเป็นอันมาก เซาเตนยังได้บอกด้วยว่าการที่กษัตริย์อยุธยาเป็นผู้ครอบครองทองเป็นอันมากนี้ทำให้ทรงได้รับสมญาว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มั่งคั่งพระองค์หนึ่งทางแถบอินเดีย 2. เป็นสินสงคราม ได้มาจากการเก็บริบเอาจากบ้านเมืองที่แพ้สงคราม แม้ว่าส่วนนี้จะไม่ปรากฏหลักฐานอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เป็นที่คาดได้ว่าในจำนวนทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ ที่อยุธยาได้รับมาเนื่องจากชัยชนะในสงครามกับเพื่อนบ้านนั้น ต้องมีทองรวมอยู่ด้วย และเมื่ออยุธยาตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ทองและอัญมณีมีค่าส่วนหนึ่งก็จะถูกถ่ายโอนไปยังบ้านเมืองอื่นเช่นกัน 3. ได้มาจากการค้าสองปัจจัยข้างต้น ส่วยกับสินสงคราม ส่วนใหญ่เมื่อได้มาแล้วย่อมตกไปอยู่กับราชสำนักและชนชั้นนำ บันทึกของโยส เซาเตนในที่เดียวกันยังได้กล่าวถึงการที่เหล่าพ่อค้าต่างชาติมักนำทองเข้ามายังอยุธยาตลอดปีอีกด้วย โดยอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของพระคลังสินค้า ตามบันทึกของอาลักษณ์ในคณะทูตเปอร์เซียที่เข้ามาในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ ได้ระบุถึงดินแดนแหล่งทองพ้นทะเลที่มีการติดต่อกับอยุธยา อาทิศรีลังกาคาบสมุทรมลายูอาเจะหมู่เกาะอันดามันมะนิลาและญี่ปุ่นเป็นต้น โดยเฉพาะที่มะนิลาภายใต้การปกครองของสเปนสมัยนั้น อาลักษณ์ของคณะทูตเปอร์เซียยังระบุด้วยว่า มีชาวจีนมาอาศัยที่เกาะนี้ส่วนมากเป็นช่างทองและช่างแกะสลัก นอกจากนี้แหล่งอัญมณีสำคัญของภูมิภาคอุษาคเนย์ที่มีการทำเหมืองขุดทองมาแต่โบราณ เช่น ล้านช้างและกัมพูชาก็มีหลักฐานข้อมูลกล่าวถึงการนำทองจากบริเวณดังกล่าวนี้มายังอยุธยา อาทิจดหมายเหตุแกมเฟอร์ เอนเกลเบิร์ต คาเอ็มพีเอเฟอร์ ระบุว่าพ่อค้าลาวล้านช้างได้นำเอาแร่อัญมณีที่ขุดได้จากเหมืองของตนเอง เช่น ทองคำทับทิมมุกดาหาร ไปขายให้แก่อยุธยา ล้านนาและกัมพูชา จากเอกสาร คำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม เอกสารจากหอหลวง ได้ระบุถึงพ่อค้าเกวียนชาวเขมรจากเมืองพระตะบองได้นำเอาทองพรายพลอยแดง เข้ามาขายยังตลาดที่อยุธยาเป็นประจำทุกปี ในสามวิธีการข้างต้นนี้การค้าดูจะเป็นเหตุปัจจัยให้ได้ทองมามากที่สุดและอย่างสม่ำเสมอด้วย การค้าทองที่แพร่หลายทำให้เหรียญทองที่ผลิตจากอยุธยาเป็นของมีค่าสามารถใช้แลกเปลี่ยนกันได้แม้ในดินแดนห่างไกล จากซูมาโอเรียนทัล บันทึกของโตเม่ ปิเรส โตเม่ พาย ชาวโปรตุเกสเขียนระหว่าง ค.ศ. 1512 ถึง 1515 พ.ศ. 2055 ถึง 2058 ตรงกับรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 ซึ่งเป็นช่วงระยะแรกๆ ที่โปรตุเกสเข้ามาติดต่อกับสยาม ก็ได้ระบุถึงการแพร่หลายของเหรียญเงินและเหรียญทองของสยามในระบบการค้าพื้นเมืองแถบมะละกา เคดะ และคาบสมุทรมลายู โดยเหรียญเงินและทองของสยามมีค่าเท่ากับ 1 มะละกาครึ่ง มีใช้ทั่วราชอาณาจักร เหรียญเงินและทองนั้นเป็นเหรียญที่ใหญ่และมีค่ามาก ดังนั้นจึงไม่เป็นที่แปลกใจเลยว่าเหตุใดโปรตุเกสจึงได้ติดต่อเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีและทำการค้ากับอยุธยาอย่างเกือบจะทันทีที่ยึดเมืองท่ามะละกาได้ ในเมื่ออยุธยาเวลานั้นเป็นแหล่งที่มีเหรียญทองซึ่งเป็นที่ต้องการของชาวยุโรปเป็นอันมาก อีกทั้งทองอยุธยายังมีค่าในระบบการแลกเปลี่ยนเงินตรามากกว่าเหรียญพื้นเมืองในมลายูสมัยนั้น